สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด ที เอช เค นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาลงแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆนะครับ เป็นแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไปดูวิธีคำนวณกันเลยนะครับ สำหรับแนวทางสองตัวล่างตรงๆนี้นะครับ สถิติย้อนหลังเจ็ดงวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่แปด จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็มาดูวิธีคำนวณนะครับ แอดจะย้อนหลังให้ชม สี่งวดนะครับ เริ่มตั้งแต่ งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วิธีคิดนะครับ ให้นำสามตัวบนนะครับ หก แปด เจ็ด งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ หกสิบแปด สามตัวบนออกหกแปดเจ็ดนะครับ จากนั้นให้นำเลขสี่ ซึ่งเป็นเลขของเดือนนะครับ นำมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยด้วยนะครับ จากนั้นบวกกันหกบวกสี่ได้สิบได้เลขศูนย์ แปดบวกสี่ได้สิบสอง เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แล้วบวกร้อยมาลัยศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม จากนั้นสองบวกสามได้ห้า เมื่อได้ห้าแล้วนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นหก จากนั้นหกให้บวกสองแต้มเป็นแปด เราจะได้ตำแหน่งหลักสิบล่างมาสามตัวนะครับห้า หก แปด จากนั้นมาดูคู่จับนะครับ ก็นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับหก หก เก้า หก แปด เจ็ดแล้วก็เลขท้ายสองตัวสาม หก นำมาตั้งไว้แบบนี้นะครับจากนั้นให้จับคู่บวกสามตำแหน่ง หกบวกแปดได้สิบสี่ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สามบวกหกได้เก้า แล้วก็บวกร้อยมาลัยสี่บวกหกได้สิบได้เลขศูนย์ หกบวกเก้าได้สิบห้าได้เลขห้า จากนั้นศูนย์บวกห้า ได้ห้า นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นหก และลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสี่ เมื่อจับคู่ชุดแล้วจะได้เก้าชุดนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปเลขท้ายสองตัวออกแปดห้า ตำแหน่งหลักสิบห้าหกแปด ก็จะได้เลขแปด ตำแหน่งหลักหน่วยสี่ห้าหก ก็จะได้เลขห้า ก็จะเข้าแปดห้าสองตัวล่างตรงๆนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปวันที่สิบหกเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวบนออกสองสองเจ็ดนะครับ จากนั้นก็นำ เลขสี่ ซึ่งเป็นเลขของเดือนที่หวยออกนะครับ นำมาตั้งไว้หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย จากนั้นบวกกันสองบวกสี่ได้หก สองบวกสี่ได้หก เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง และบวกร้อยมาลัยหกบวกหกได้สิบสอง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด แล้วสองบวกเจ็ดได้เก้า และเลขเก้าให้นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสิบเป็นเลขศูนย์ และเลขศูนย์ให้บวกสองแต้มเป็นเลขสอง เราจะได้หลักสิบล่างมา เก้าศูนย์สอง จากนั้นคู่ชุดให้นำ เลขรางวัลหกตัวสองหกหก สองสองเจ็ด และก็สองตัวล่างห้าแปด หกบวกสองได้แปด หกบวกเจ็ดได้สิบสาม แปดบวกห้าได้สิบสาม จากนั้นบวกร้อยมาลัยแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สามบวกสามได้หก และหนึ่งบวกหก ได้เลขเจ็ด นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด และลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขหก ผลรางวัลงวดถัดไปเลขท้ายสองตัวออกศูนย์หก ตำแหน่งหลักสิบเราจะได้เลขศูนย์ และหลักหน่วยเราก็จะได้เลขหก ก็จะเข้าศูนย์หกสองตัวล่างตรงๆนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปหวยออกวันที่สองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวบนออกสามแปดแปด แล้วก็นำเลขห้าเป็นเลขของเดือนที่หวยออกนะครับ นำมาตั้งไว้ตำแหน่งหลักร้อย หลักสิบ และก็หลักหน่วย จากนั้นบวกกันสามบวกห้าได้แปด ห้าบวกแปดได้สิบสาม แปดบวกห้าได้สิบสาม จากนั้นบวกร้อยมาลัย แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สามบวกสามได้หก หนึ่งบวกหก ได้เจ็ด แล้วเจ็ดนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด แล้วแปดบวกสองแต้มได้สิบได้เลขศูนย์ เราก็จะได้หลักสิบสองตัวล่างมาสามตัวเจ็ดแปดศูนย์ จากนั้นคู่ชุดนำเลขรางวัลหกตัวสองหนึ่งสาม สามแปดแปดแล้วก็สองตัวล่างศูนย์หก ตำแหน่งเลขหนึ่งบวกแปดได้เก้า ตำแหน่งเลขสามบวกแปดได้สิบเอ็ด ศูนย์บวกหกได้หก จากนั้นบวกร้อยมาลัยเก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด แล้วศูนย์บวกเจ็ดได้เลขเจ็ด นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขหก ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวล่างออกแปดเจ็ด ตำแหน่งหลักสิบเราก็จะได้ที่เลขแปด และหลักหน่วยก็จะได้ที่เลขเจ็ด ก็จะได้แปดเจ็ดสองตัวล่างตรงๆหลักหน่วยก็มีแปดมีเจ็ด งวดนี้ก็มาตัวกลับด้วยนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ หวยออกวันที่สิบหกเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวบนออกสามศูนย์เก้า จากนั้นก็นำเลขเดือนที่หวยออกเป็นเลขห้า มาตั้งไว้ตำแหน่งหลักร้อย แล้วก็หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย จากนั้นบวกกันสามบวกห้าได้แปด ศูนย์บวกห้าได้ห้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ บวกร้อยมาลัยแปดบวกห้าได้สิบสาม ห้าบวกสี่ได้เก้า จากนั้นสามบวกเก้าได้สิบสองได้เลขสอง เลขสองนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสาม และเลขสามบวกสองแต้มได้เลขห้า เราจะได้หลักสิบล่างสามตัวสองสามห้า จากนั้นคู่ชุดให้นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งสองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า แล้วก็สองตัวล่างแปดเจ็ด ใช้ตำแหน่งเลขห้าบวกศูนย์ได้ห้า หนึ่งบวกเก้าได้สิบได้เลขศูนย์ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าได้เลขห้า บวกร้อยมาลัยห้าบวกศูนย์ได้ห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า แล้วห้าบวกห้าได้สิบได้เลขศูนย์ นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขหนึ่ง ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขเก้า และผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวล่างออก สองศูนย์ ตำแหน่งหลักสิบเราก็จะได้เลขสอง หลักหน่วยก็จะได้เลขศูนย์ ก็จะเข้าสองศูนย์ สองตัวล่างตรงๆนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปหวยออกวันที่หนึ่ง เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวบนออกสามห้าสอง ก็นำเลขหกเลขเดือนที่หวยออก มาตั้งไว้หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย จากนั้นจับคู่บวกสามบวกหกได้เก้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สองบวกหกได้แปด บวกร้อยมาลัยเก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ หนึ่งบวกแปดได้เลขเก้า จากนั้นศูนย์บวกเก้า ได้เก้า เก้านับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสิบเป็นเลขศูนย์ และศูนย์ให้บวกสองแต้มได้เลขสอง เราจะได้หลักสิบสองตัวล่างสามตัวเก้าศูนย์สองนะครับ จากนั้นตำแหน่งคู่จับให้นำเลขรางวัลหกตัวห้าห้าเก้า สามห้าสอง แล้วก็สองตัวล่างสองศูนย์ จากนั้นตำแหน่งเลขห้าบวกเลขห้าตรงนี้ได้เลขสิบ ได้เลขศูนย์นะครับ แล้วเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แล้วสองบวกศูนย์ได้เลขสอง จากนั้นบวกร้อยมาลัยศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม แล้วหนึ่งบวกสามได้เลขสี่ นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขห้า ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสาม เราจะได้หลักหน่วยล่างสามตัวสาม สี่ ห้านะครับ เมื่อจับคู่ชุดเด่นล่าง ชุดเด่นล่างนะครับ ชุดเด่นล่าง ชุดเด่นล่างเก้าชุดตรงๆ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ชุดสองสาม สองสี่ สองห้า เป็นสูตรล่างตรงๆนะครับ ล่างตรงๆ ประจำงวดวันที่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดก็จะเน้นให้ชุด เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ชุดเด่นล่างเก้าชุดนะครับ ชุดเด่นล่างเก้าชุดล่างตรงๆ ประจำงวดวันที่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดเน้นให้สี่ชุดนะครับจากเก้าชุด และให้เน้นสุดๆ เก้าสี่ แล้วก็ เก้าห้า เป็นสองชุดเจาะนะครับ และสูตรเด่นสิบล่างสูตรนี้นะครับที่แอดได้ลงให้ไปแล้วนะครับ หลักสิบมี เจ็ด แปด เก้า นะครับ ซึ่งมันชนกันสองสูตรนะครับ และสูตรนี้หลักสิบได้ เก้าศูนย์สอง นะครับ สูตรนี้ไม่มีเลขศูนย์นะครับ ถ้าสองสูตรนี้ไม่ผิด ก็จะชนกันที่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ และถ้าสูตรนี้ไม่ผิด ก็จะชนที่เลข เก้า นะครับ ดังนั้นก็เน้นที่เลข เก้า นะครับ เลข เก้า ก็มี สาม ชุด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แอดก็เจาะให้ สอง ชุดนะครับ เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็กันเลขศูนย์ด้วยนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เพื่อไหลมาตำแหน่งเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็มีศูนย์นะครับ และสูตรนี้ถ้าเพิ่มแต้มก็จะได้ศูนย์เหมือนกันนะครับ ถ้านำสามสูตรมาเทียบชนกันนะครับ ก็จะมี เก้าศูนย์ และลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด แต่ว่าเน้นเน้นเลขเก้าสวยนะครับ ก็ให้เน้นที่เลขเก้านะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้าหน่วยหลุดนะครับ สูตรมีมากมายนะครับ มีวิธีคิดมากมาย สูตรไหนจะเดินต่อนะครับ และสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็มาคอยลุ้นกันในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะครับ ก็แคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีข้อมูลมาฝากแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ